ติดยัง
อยากไปเกิดไม่อยากดู เขาสั่งมา อยากไปเกิดแล้วเขาสั่งมาไปไม่ได้อะ มันไล่ไปมันก็สั่งเขาให้มาทำร้ายเขาอีก
ทำงานอะไร ไม่เขาทำงานอะไรอยู่
ไม่อยากทำร้ายร่างกายเขาอะ
ไม่
อยากไปเกิดไม่อยากทำร้ายเขาอ่ะ ก็สั่งมา
สั่งให้ทำอะไรบ้าง
ก็สั่งมาให้ทำร้ายเขาแต่ไม่อยากทำไม่ทำไม่ทำ
แล้วทำไหม แล้วเขาพูดดีกับเราไหมร่างเนี่ยพูดดีกับเราไหมวะ
ร่างก็ดี ร่างทำบุญให้ในบ้านให้ ร่างไม่คิดร้ายนะร่างไม่ได้คิดร้ายกับเขา ผมอยากให้ปลดปล่อยไม่อยากทำร้ายเขาแล้วมันทรมานอ่ะ
เขาหยุดไปหาที่อาจารย์ยัง เขาหยุดไปหาที่อาจารย์ยัง
ไม่อยากทำร้ายเขาอ่ะ สั่งมา
อืม ช่วยไม่ได้
ไม่อยากทำร้ายอยากไปเกิดอยากให้ปลดปล่อยอ่ะ
อยากบอกอะไรอีก
อยากไปเกิดอยากให้ปลดปล่อย มันทำร้ายไม่อยากทำร้ายเขาแล้วอ่ะมันโดนบังคับมา เขาบังคับมา มันบังคับมาให้ทำร้ายเขาอ่ะ
เอาถึงตายหรือว่าแค่เจ็บป่วย มันไม่ตายใช่ไหม
ไม่ได้ร่างไม่ได้ทำอะไรเลยสาย มันไม่ทำร้ายเขามันก็เจ็บปวดมันไม่ได้สั่งให้มาทำร้ายร่างนี้แต่ไม่อยากทำ ปลดปล่อยอยากไปไม่อยากอยู่อะ
เออ
มันทรมานอะ
ข้าช่วยปลดปล่อยไม่ได้
ทรมานอะไม่อยากอยู่แล้ว
เออ
อยากไปไม่อยากอยู่อะ ไปไม่ได้เขาสั่งมา
เออ
ไม่อยากทำร้ายเขาแล้ว
เออรับรู้แล้ว ช่วยปลดปล่อยดวงวิญญาณอะไม่ได้ไม่มี ไม่รู้อะไรทางนั้นช่วยไม่ได้ เออแต่รับรู้แล้วโอเคเปล่า ให้ร่างมันทำบุญให้นะ
ไม่อยากอยู่อยากไปอะ
มันยังไม่ถึงเวลาไง
ทำไมไม่ปลดปล่อยสักที ทำไมต้องทำร้ายแบบนี้
ถอยนะ เอาตั้งสติก่อน ตั้งสติ หายใจลึกๆหายใจ ตั้งสติ หายใจลึกๆหายใจ หายใจลึกๆหายใจลึกๆสติ หายใจลึกๆ
เอาอีกก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร แม่
ทำบุญให้เขาเยอะๆเรารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้ว
เขาไม่ยอมเลิกทำสักทีอะ
เออ
ใจเย็นใจเย็นตั้งสติก่อน เดี๋ยวจะกลับมาอีกนะ ค่อยๆหายใจ
พอไล่ปุ๊บมันก็สั่งให้กลับมาทำร้ายเหมือนเดิมอะ
อืมหายใจหายใจ
มาตรงเนี้ย ก็ช่วยอะไรได้ไม่ไม่ได้มีอะไรเลยช่วยไม่ได้จริงๆได้แค่มาสื่อสารบอกกล่าวรับรู้แค่นั้น เนาะ รับรู้แล้วแล้วก็บอกว่า ให้คนเนี้ยเขาทำบุญให้ เออ
เดี๋ยวพอรู้หนูก็ไปเอง ถ้าไม่ทำอะไรเขาก็ไม่สร้างกรรมเพิ่ม
เอามือมาดิ หายใจลึกๆมีสติก่อนหายใจลึกๆ
อ่ะ
หายใจลึกๆอีก หายใจลึกๆ หายใจอีก อีกรอบนึง
อืม
นิ่งยัง นิ่งยัง
โฟกัสตรงอื่น
นะ